2 นัดนี่ยิงไป6ประตูนะครับ วันนี้ได้พักอัพลูกนี้หลุดมาเข้าทางของชาริล ชปุยครับ
ชาริวครับโดนเบียดแต่ยังพาหลุดมาได้แล้วเปิดมาจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับเอาละครับไทยเราออกนำได้อย่างรวดเร็วครับชนานันท์ป้อมบุภาครับสามารถทำประตูได้แต่ลูกนี้ต้องให้เครดิตแก่ชาริล ชัปปุยด้วยนะครับกระชากบอลไปถึงสุดเส้นแล้วก็เปิดใส่ผ่านมาให้ชนานันท์ยิงไม่พลาดครับ
โอ้แล้วเจ็บหรือเปล่าครับเจ็บแบบไม่น่าเจ็บหรือเปล่าเพราะว่า โอ้โห เหมือนกับมาดีใจแล้วก็มา เราไม่เห็นจังหวะภาพที่เขาล้มลงไปนะครับตอนช่วงยิงประตูได้นี่ยังดีอยู่เลยครับแต่ว่าตัดกลับมาตอนฉลองประตู เจ็บซะแล้วครับ ชนานันท์ป้อมบุปผาครับ กล้องจับมาที่ดาวยิงของทางฝั่งอินโดนีเซียที่วันนี้ได้พักนะครับ นี่ครับต้องชมชาริล ชัปปุยที่เบียดแข็งแกร่งดีครับแล้วก็แต่งเข้ามาให้เพื่อนนะครับ
แต่จังหวะยิงนี่ก็เหมือนไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ไม่ทราบว่าไปเจ็บตอนไหนเหมือนกันครับนี่ครับตอนแรกก็วิ่งดีใจมาดีๆอยู่นะครับ นี่ครับท่ากระโดดปุ๊บ
เข่าครับ
โอ้โห แม่ โอ้โหนี่ครับกระโดดปุ๊บแล้วลงมาทิพย์ก็ยังเปิดมาเก็บบอลไม่อยู่ครับอดิศักดิ์ ชาริลชิปลูกนี้ได้สวยครับนูรูเอาบอลลงนูรูจ่ายมาแล้วได้ยิงสวยเหลือเกินครับโอ้โหมาจังหวะยิงเข้าข้อมากครับอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับถูกเปลี่ยนลงไปแทนชนานันท์ป้อมบุปผาแล้วโอ้โหจังหวะยิงของไทยเรานี่เรียกว่าวันนี้จังหวะจบเฉียบคมครับหน้าเป้าทั้งสองคนนะครับทั้งชนานันท์ที่เจ็บออกไปแล้วพออดิศักดิ์ลงมาปุ๊บนี่โอ้โหได้ลูกยิงลูกนี้เฉียบขาดมากครับ 2-0 ไปแล้วครับ
โอ้โหกองเชียร์วันนี้คึกคักเลยครับ จังหวะ กึ่งฮาล์ฟวอลเล่นะครับของอดิศักดิ์ไกรสอนครับตัดเกมครับ นี่ครับมุมนี้สวยจริงๆครับ
ถือว่ายิงได้เฉียบขาดมากนะครับอดิศักดิ์ไกรสอน คือลูกแรกเนี่ยชารือเปิดจากสุดเส้นหลังมาให้ชนานันท์แปด้วยซ้ายตรงนั้นอาจจะทำให้ ไทยเราเจอความกดดันเพิ่มขึ้นได้
ครับเพราะผลเสมอนะครับผลเสมอจะเป็นอินโดนีเซียที่เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่ง
ไปไทยเราดักดีครับ นูรู พาบอลขึ้นมาแล้วก็ไหลไปครับโล่งๆไม่มีใครประกบชนาธิปครับจ่ายวิ่งตัดหลังและลูกนิด โอ้โห มุมมันไม่เหลือครับเกริกฤทธิ์ตอกส้นมา <laughs> เปิดเข้าไปโดยนูรูยิงเรียบร้อยครับ3-0ครับ เป็นชาริล ชะปุยครับลูกนี้ถือว่าจังหวะยิงสวนได้ดีเป็นชนาธิปสงกระสินนะครับ ลูกนี้เหลือเกินครับ 3-0 ซิโก้เกาศีรษะบอกเอ๊ะ เหมือนจะไม่ได้เลยครับสุดท้ายมาได้ประตูครับเมสซี่เจครับทำประตูได้2นัดติดต่อกันแล้วนะครับ
กล้องไปจับที่ชาปุยชาปุยนี่เป็นคนที่ถลำเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษมาแล้วนี่ครับไม่ได้ลงนะครับ
ครับ
ชาปูคายา ศูนย์หน้าตัวเก่งของอินโดก็ ลงนัดหน้าก็น่าจะเจอเกาหลีเหนือแหละนะครับ
ครับ
ดูครับจังหวะเข้าทำจังหวะจ่ายมา สวยนะครับ นี่ครับ เกริกฤทธิ์ดีดส้นย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับแล้วคนที่วิ่งถลำเข้าไปคือชาริลชาปุยแต่ว่าผู้รักษาประตูอินโดนีเซีย
นี่ครับชนาธิปสงกระสิน
ทาง พีรพัฒน์โนชชัยยานะครับตัดอ้อมกลับมา
ครับ
ที่ชนาธิป โอ้ยังคล่องครับดูครับบอลเชื่องเท้าจริงๆ
แล้วก็เปิดไปพินโยคืนกลับชนาธิปเสาสองเรียบร้อยครับโอ้โหเปิดแม่นจริงๆครับวันนี้ชนาธิปโดดเด่นมากนะครับเปิดให้เกริกฤทธิ์ทวีการครับเข้าฮอสที่เสาสองได้คือเปิดไปเป๊ะเลยครับแล้วไม่มีใครประกบเกริกฤทธิ์อยู่นะครับ4-0ไปแล้วครับชนาธิปในครึ่งหลังนี้ยิง1เปิดอีก1ครับ
แล้วจังหวะนี้ถ้าย้อนกลับหลังไปเนี่ยบอลเท้าต่อเท้าของไทยมีจ่ายกันน่าจะถึง10จังหวะนะครับก่อนที่จะจบด้วยเป็นการเป็นประตู อ้อมมาจากทางด้านกราบซ้ายนะครับวนมา โอ้โหนี่ครับ ดูสีหน้าของทางสตาฟโค้ชอินโดนีเซีย วันที่ทุกอย่างมันลงตัวนี้ก็ดูมันง่ายไปหมดนะครับ สวยมากครับจังหวะนี้ดูครับ ชนาธิป ทิ้งเลยให้นี่ พอดิบพอดีเลยครับกับจังหวะเข้าทำของเกริกฤทธิ์ทวี
เกี่ยวบอลได้หรือเปล่าพินโยโอกาสทองครับยิงเรียบร้อย5-0แล้วครับแม่นี่เหมือนเป็นพวก super sub นะครับลงมาก็ยิงประตูได้นัดที่แล้วก็ทำประตูปิดท้ายลูกที่3ให้ไทยนัดนี้พินโยอิพินิจนะครับก็ทำประตูที่5ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นลูกสุดท้ายหรือเปล่านะครับ เป็นประตูแรกที่ไทยเรายิงได้โดย ไม่ได้ลงท้ายด้วยเลข6นะครับ
โอ้บอลยาวมาไม่ล้ำหน้าแล้วผู้รักษาประตูของอินโดนีเซียนี่เตกูเอมิรุดิน ยืนกักกักครับสองจิตสองใจจะออกมาสกัดดีหรือเปล่าสุดท้ายยืนคุมเส้นนะครับ เวลามีเลยครับพื้นที่มีพิญโยพินิจ เป็นประตูที่5ครับ เนี่ยครับบอลยาวไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะนี้บอลออกจากเท้ามานี่พิญโยวิ่งสอดขึ้นมา ผู้รักษาประตูจะออกก็ไม่ออกครับยืนคุมอยู่นะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่า 3 นัดกับคู่แข่งขันอย่างมาลดีฟติมอร์เลสเต้แล้วก็อินโดนีเซียในรอบแรกนี่เราจะยิง
3เนี่ยเราแพ้ 0-3 ครับ 10 นัดเลยนะครับอาจจะได้ลูกที่ 6 หรือเปล่าเรียบร้อยครับมา อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับทำประตู ลูกที่ 6 ให้กับไทยครบครึ่งโหลพอดีครับมา สาวคิตตี้คนนี้แล้วก็สาวสาวทั้งหมดกองเชียร์หนุ่มๆอีกต่างหากนะครับเริงร่าเลยครับวันนี้เข้ามาชมมาเชียร์ในอินชอนฟุตบอลสเตเดียมได้เห็นไทยถล่มอินโดนีเซีย 6 ลูกไปแล้วครับ
ไม่น่า
ซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองในอดีตเป็นศูนย์หน้าดาวยิงนะครับ ทำทีมก็เนี่ยครับพยายามทำให้ลูกทีมนี่ ถ้ามีโอกาสก็ต้องพยายามทำประตูให้ได้เยอะๆครับวันนี้วิญญาณเพชฌฆาตมากันเพียบครับนักเตะไทยนี่เป็นภาพรีเพลย์ให้เห็น ลูกที่ 2 ของอดิศักดิ์ไกร